และตอนนี้นะคะมิวก็ได้อยู่กับบุคคลผู้ซึ่งมีความสำคัญที่สุดของเราชาวพระหฤทัยค่ะ นั่นก็คือซิสเตอร์ดรสุรีพรระดมกิจ ผู้จัดการโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์และศิษย์เก่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้ซิสเตอร์นะคะช่วยเล่าชีวิตตอนวัยเรียนนะคะ สมัยตอนที่ซิสเตอร์เรียนอยู่ที่พระหฤทัยค่ะ
ซิสเตอร์ก็มาเข้าเรียนที่พระฤทัยคอนแวนต์ตั้งแต่ชั้นป หก นะคะ แล้วซิสเตอร์ก็จบม หก ที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์เป็นม หก รุ่นที่สองนะคะที่จบนะคะซิสเตอร์อยู่ที่เนี่ยซิสเตอร์มีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการเรียนน่ะมีเพื่อนที่ดี มีครูที่สนใจ แล้วก็ทุกวันนี้ซิสเตอร์สามารถที่จะเป็นนักบวชที่ดี รวมถึงการทำงานโรงเรียนที่สามารถที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราให้ก้าวหน้า ก็มาจากพื้นฐานของการสอนของครูของเราที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์นี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วในฐานะที่ซิสเตอร์เป็นที่ปรึกษาของสมาคมศิษย์เก่านะคะ อยากให้ซิสเตอร์ช่วยเล่าเกี่ยวกับความความเป็นมาของงานค่ะ
อืม จริงๆสมาคมศิษย์เก่าของเราเนี่ยเราก็จัดงานมาเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าด้วยกันที่ออกไปจากโรงเรียนแล้วบางทีก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาที่โรงเรียนหรือบางทีอยากมาแต่ก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะเราจะนัดหมายกับเพื่อนได้อย่างไร ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็อาจจะมีการจัดงานบางปีใหญ่บ้างเล็กบ้างเพื่อเป็นการที่จะให้เชิญชวนให้ศิษย์เก่ามาร่วมงานแต่สำหรับปีนี้เราก็มีการจัดงานที่เรียกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เป็นงานที่มีความพร้อมการเตรียมตัวเนี่ยของเราที่ผ่านมากำลังจะเกิดงานนี้ขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะมีการเตรียมตัวกันที่ดีแล้วก็มีความพร้อมก็อยากเชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะคะที่ยังคิดถึงโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์มาพบปะกับครูบาอาจารย์ที่ได้สอนเรานะคะมาพบปะเพื่อนๆที่เคยเรียนร่วมกับเรามาดูกันซิว่าตอนนี้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดมีลูกก็พาลูกพาหลานมาด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ค่ะ
ค่ะ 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 แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันงานนะคะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ